มาต่อกันที่รถยนต์หรูหรากันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงรถยนต์หรูหราหลายคนน่าจะนึกถึงแบรนด์ Rolls-Royce นะคะ รถยนต์ระดับ Ultra High Luxury สัญชาติอังกฤษค่ะ มีประวัติยาวนานมากว่า หนึ่งร้อย ปีด้วยกัน ล่าสุดนะคะได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในเมืองไทย ซึ่งเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราคาขายนะคะคันละเกือบ สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ Rolls-Royce Red Black Badge นะคะ Limited Edition เป็นรถยนต์ สี่ ที่นั่งเครื่องยนต์ หกจุดหก ลิตร สิบสอง Engine Turbo นะคะกำลังสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าคันนี้ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ทำความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที ราคานะคะสนนอยู่ที่ สามสิบสี่ล้านเก้าแสนบาท และมีเพียงแค่ สาม คันในประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งผู้จัดการทั่วไปของ Millionaire Auto Sales and Services ประเทศไทยนะคะผู้จำหน่ายรถยนต์โรลส์-รอยซ์ในประเทศไทยบอกว่าปัจจุบันตลาดรถยนต์ในกลุ่ม Super Luxury Car มีแนวโน้มเติบโตเพิ่มขึ้นทุกปี สังเกตได้จากยอดขายของโรลส์-รอยซ์ในปีที่แล้วขยายตัวได้กว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ส่วนปีนี้ตั้งเป้ายอดขายเติบโตได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสภาพเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัว รวมถึงกลุ่มลูกค้าที่เป็นเศรษฐีใหม่อายุเฉลี่ยประมาณ สี่สิบห้า ปีที่มีแนวโน้มสนใจโรลส์-รอยซ์เพิ่มขึ้นทุกปีด้วยค่ะ
เราจะสังเกตในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มลูกค้าเรามีการ shift ที่มีความเป็นเด็กลงนะครับจากเฉลี่ยนะลูกค้าอยู่เฉลี่ยอายุประมาณสัก ห้าสิบสาม นะครับตอนนี้เฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า หลังจากที่เราเปิดตัว Red นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเปิดตัว Dawn นะครับซึ่งเป็นรถสองประตูเปิดประทุนนะครับกลุ่มลูกค้าก็มีความเด็กลง แล้วก็สัดส่วนในการขายในรถประเภทที่เป็น ค่อนข้างเป็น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 อัตลักษณ์เฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น Red หรือ Dawn เนี่ยมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สำหรับใครนะคะที่อยากสัมผัสโรลส์-รอยซ์รุ่นนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ ก็สามารถไปชมได้ในงานบางกอก International Motor Show ที่จะจัดขึ้นในปลายเดือนนี้ค่ะ